มืดจัง สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ออกมาหาปลาขาวครับผม ออกมาหาอยู่หากิน ก็มีลูกกับเมียมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ ลูกชายครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มีความหมานอยู่นะครับ ปลาขาว ได้ปลาขาวได้หอยไปผัดด้วยนะครับผมวันนี้ รับชมผลงานครับผม ปลาขาวหัวแข็งครับนี่ ปลาขาวปลาสร้อยเนาะ แล้วก็หอย สดๆเลยครับ ปิ้งแซ่บๆนะครับนี่ ปลากุลามก็มีครับ ปลาสร้อย ปลากระมัง บรรยากาศฝนตกนะครับนี่ แก้มลิง กว้างครับ ก็มีความหมานมาฝากท่านผู้ชม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ เดี๋ยวกลับไปทำปลากัน ไปนั่งทำปลาขาวกันครับผม ตัวใหญ่นะตัวนั้น
ทอด
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ท่านผู้ชม มานั่งทำปลากันนะครับผม แผ่หลังไว้ตากแดดนะครับ ไข่เต็มท้องแล้วครับ มีแต่ปลาขาวแม่ไข่นะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ คิดถึงท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ออกไปหาปลาก็มีความหมานอยู่เนาะ เนี่ยแผ่หลัง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมตลอดนะครับ โอ้ไข่เต็มท้องเลย ตากแดดไว้ทอดก็แซ่บๆนะครับผม อร่อยๆครับ ปลาขาวสดๆครับผม อันนี้บ้านผมเรียกไอ้ปลาหัวแข็งนะเนี่ย แบบนี้ ถ้าปลาคุยลามมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ปลาหัวแข็ง อันนี้ปลาคุยลามครับ นี่ปลาอีเก้งครับนี่ ปลากระมังครับ ปลาหัวแข็ง ตัวใหญ่ไข่ๆเลยครับ ไปใส่มองมานะครับผม ใส่มองมา ปลาขาวคุยลามนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปหาอยู่หากินทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม เสียงแม่นะครับ เรียกหลานอยู่ ปลาขาวสดๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวจะไปหาอยู่หากินทางไหนก็ติดตามไว้ครับ ตอนเย็นว่าจะไปใส่ปลาไหลจะได้ไปหรือเปล่า โอเคครับ จะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ปลาสดๆครับ สวัสดีครับ